ป๋าผมขอพื้นที่หน่อยครับป๋า ครับผมขอพื้นที่หน่อยครับขอบคุณครับ
จับเลยจับเลย
มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ
สรุปแล้วได้เตะไหม มันสู้ไหม
เตะสู้ ได้สู้แต่ว่าคู่ไหนแค่นั้นแหละ พี่โจ๊กเล่นฝั่งไหนมาเนี่ย
เอาไป200เลย
โอ้ยไม่เอาผมจะอยู่ฝั่งนู้น ไม่เอา ผมนึกว่าอยู่ฝั่งโน้น ไม่เอาแล้ว <laughs> จะโยนไป ก็ทักทายเพื่อนๆทุกท่านนะฮะเข้ามารับชมแล้วก็เหลี่ยม22ข้ามฟรีสไตล์นะครับฝั่งนี้นะทีมงานบางโฉลงนะครับน้องกาวกับน้องหน่องนะครับบางโฉลงนะครับส่วนฝั่งโน้นนะทีมงานบางพลีนะครับทางด้านน้องนุกับน้องยาวนะ
ได้อีกคู่หนึ่ง
โอเค
ไปพันห้า
ได้ อันนั้นชื่อยังไงเจอแล้ว ยาวอ่ะ นะฮะกระโดดข้ามเขียวดีนะครับ ไม่เอาเอาฝั่งโน้น นะครับ ฝั่งบางโฉลงนะครับน้องกาวกับน้องหน่องนะครับส่วนฝั่งโน้นน้องนุเสื้อแดงนะครับเสื้อแดงเป็นทางด้านน้องยาวนะครับ ในเหลี่ยมเสิร์ฟไป ได้หมดทุกคนนะครับ แลกข้ามฟรีสไตล์ระหว่างน้องหน่องกับน้องนุนะครับ แลกข้ามฟรีสไตล์กันนะครับเกม12แต้มไม่มีเดียวนะครับ ชิงเงินรางวัลอยู่ที่ 4,000 บาทนะครับแต่ว่าราคาข้างนอกนี่เดือดเลยนะโอ้โหนะไม่รู้ใครเป็นใครแล้วตอนนี้นะครับ ทีมงานบางโฉลงนะก็สู้ราคา คันได้แล้วครับคันได้แล้วครับมารถ เพราะอะไรคาน้ำมันคากับเขา ครับเดี๋ยวอธิบายว่ากันไหม
อยู่ไปเดี๋ยวเสียขึ้นอีก
แมนนะ โอ้โหแล้วติดเกี่ยวน้องอุนุนะฮะยกเข้ามาโอ้เตะ เนี่ยค้ำยาวมานะครับ ตรงหัวทางด้านน้องกาวถอยไม่ทันนะครับ นะก็น่าจะสูสีนะคู่นี้นะ คู่ก่อนนี้ผิดคาดนะครับที่แรกต้นเกมผมนึกว่าจะสูสีนะไปไปมานี่ขาดรอยเลยนะฮะ ทางด้านบางพีเสิร์ฟมานะบางฉลงยกเข้าไปน้องๆตีหัวไม่ข้ามนะครับ เป็นฝั่งทางด้านบางพลีได้เสิร์ฟนะครับ บางพลีนี่ก็เป็นทางเจ้าสนามนะครับ ทีมงานฝ.7นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นทีมเยือนนะครับบางฉลงนะครับ แต้ม4-2แล้วนะเจ้าถิ่นนำนะครับเสิร์ฟมาน้องๆเปิดกาวยกต่ำนะยกห่างโอ้เตะไม่ข้ามนะครับ เป็นสกอร์นะครับขยับหนีออกไปอีก1แต้มนะครับ เป็น5-2แล้วนะครับ วันนี้ก็ค่อนข้างจะหนาตาพี่ร้องเจ้ายับออกไปเจ้ายังมา ยุ่มย่ำแล้วเนี่ย เสิร์ฟมานะเข้าช่องกลางน้องกาวยกเข้าไปลูกนี้พอได้นะฮะ ยกสวยอย่างนี้ก็ไม่เหลือนะครับ ยังอยู่ในช่วงต้นเกมอยู่นะครับฝั่งทางบางฉลงนี่วอร์มยังไม่ถึงนะฮะจังหวะการเกมยกทางด้านน้องกาวนี่ยังยกไม่แม่นนะครับเพราะน้องๆนี่ถ้ายกให้ได้ก็ถือว่าเตะดีเหมือนกันนะ ลูกนี้เกมเสิร์ฟนะเข้าช่องกลางไล่มาอีก1แต้มนะครับ เป็น3-5นะครับ ดูนะฮะ ต้นเกมยังมองไม่ออกนะครับว่าใครนะครับจะทำได้ดีกว่ากันนะครับ เสิร์ฟไปน้องนุเปิดน้องยาวยกเข้ามาลูกนี้ เตะลงนะฮะเตะของมานะครับ เตะครึ่งรอบยาวมานะครับ ครึ่งนี้ก็ฝั่งนี้นะก็กำกึ่งที่จะเป็นครึ่งรอบเหมือนกันนะครับ ถ้ายกสวยก็มีครึ่งรอบให้เห็นนะสำหรับน้องหน่องนะครับ แต้ม5-3นะครับ กาวยกเข้าไปเตะไม่ข้ามอีกแล้วนะครับ เพราะว่ายกย้อนหลังมานะฮะทางด้านน้องๆนี่เตะไม่ทันขึ้นเต็มรอบไม่ทันนะฮะ ฝั่งเจ้าสนามหนีออกไปอีก1แต้มนะครับเป็น6-3นะครับ6แต้มเป็นฝั่งนะเกม12แต้มไม่มีเดียวนะครับ ครึ่งทางของเกมแล้วนะครับฝั่ง ทางด้าน เจ้าสนามฟอร์เจ็ดนะครับออกนำไป6-3แต้มนะครับ ยังอยู่ในช่วงเบรกเกมอยู่นะครับ เพราะว่าเปลี่ยนฝั่งนะครับท่านไหนนะครับที่เข้ามารับชมยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไว้นะเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับแล้วก็ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับช่องตะกร้อไฟเตอร์เหมือนกันนะครับเข้าไปรับชมย้อนหลังได้นะเวลาผมไม่ได้ไลฟ์สดผมอัพคลิปใหม่ๆลงไปนะครับก็เข้ามาดูนะครับทางช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์นะครับ แต้ม6-3นะเสิร์ฟไป น้องกาวยกต่ำอีกแล้วนะครับนี่นะจังหวะการยกนะครับยกต่ำนี้เตะไม่ทันนะจังหวะเกมช็อตนะครับ ทางด้าน ของน้องๆนะครับ เตะลูกไม่ทันติดตาข่ายไปหลายเม็ดเหมือนกันนะครับ ขยับหนีออกไปอีกหนึ่งแต้มนะครับ เป็น7-3นะครับ เดี๋ยวขยับหลบมุมกล้องให้ผม อ่ะ มานะ ยกมาสวยนะตีจ่อนะต้องยกสูงไปนะเพราะว่า น้องๆนะฮะเตะจังหวะเกมช็อตไม่ทันนะครับเพราะว่าน้องกาวนี่ยกต่ำนะครับ3-7นะครับเข้าหน้าขวาน้องยาวยกเข้าไปน้องนุ เพิ่งรอบมาติดเกี่ยวโอ้โหวิ่งไม่ทันนะไม่กระเด้งนะครับ ชิงเท่าไหร่ครับ ชิงอยู่ที่ 4,000 บาทนะสำหรับตะกร้อคู่นี้แต่ว่าขานอกนี้ก็ร่วมหมื่นอยู่เหมือนกันนะครับ อาชิตมีเตะไหมครับ ทางด้านอาท่าเรือนะกลับไปแล้วนะครับ ไม่น่าจะกลับมานะครับน่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับ เพราะว่ามาตอนบ่าย 3นะฝนตกนะครับ ฝนตกทางด้านทีมงานบางพลีนะก็ยังไม่เดินทางเข้ามาพอ4 โมงฝนหยุดนะบางพลีก็เดินทางเข้ามานะครับทางด้านท่าเรือนะทางด้านสวนเบญก็กลับไปแล้วนะครับ ก็ไม่น่าจะได้เตะกันนะสำหรับวันนี้นะน่าจะเป็นโอกาสหน้านะน่าจะได้ปะทะกันแน่นอนนะครับ โอ้นะติดเกี่ยวทางด้านโอ้ยหล่นกลับมาเหมือนกันนะสำหรับน้อง โดนทำโทษโอ้นี่นะฮะ เขาล้นไปก็ล้นกลับนะครับจังหวะนี้นะฮะ เตะจ่อๆฝังเลยนะครับ อุบลชัดเจนครับน้องชิดขอบคุณนะคุณ สมชัยนะพี่ อะไรนะ <laughs> พี่เป้นะพี่เป้ที่เข้ามารับชมนะครับ ทักทายด้วยนะครับ วันนี้มีกี่คู่ครับวันนี้มีเยอะนะครับ มีเขาเตะตั้งแต่ตอนเช้านะครับแต่ว่าผมไม่ได้เดินทางเข้ามานะครับผมมาก็4 โมงกว่าๆแล้วนะครับตอนฝนหยุดนะครับ ก็ไม่ได้ไลฟ์สดให้ดูนะก็พลาดโอกาสนะครับเห็นเตะบอกว่าเตะในรายการไป 5-6 คู่นะครับก่อนที่ฝนจะตกนะครับ ฝนหยุดก็เตะต่อนะในรายการก็ยังมีอีกเยอะนะครับ คิวยาวจนถึง2 ทุ่มนะครับ มีเหลี่ยมใสป่ะครับน้องป๊อปนะครับ เหลี่ยมใสๆนะครับ ก็ชนะไปแล้วนะพี่ดำบางพลีนะครับชนะทางด้านทีมงานบางพลีน้อยไปนะครับ ขาดรอยนะครับ เข้าสู่เกมนะครับตอนนี้สกอร์ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แล้วนะครับ แต้ม3-7นะครับยังพอมีโอกาสกลับมาได้นะทางด้านของบางโฉลง ลูกนี้เตะหายนะสำหรับน้องนุนะครับ เป็นฝั่งทางด้านเจ้าสนามได้เสิร์ฟนะโอ้ใส่แมสก็พูดลำบากนะหายใจไม่ทันเหมือนกันนะครับในบางจังหวะนะครับ ถ้าคนอยู่ห่างผมก็จะเปิดแมสนะถ้าคนเดินเข้ามาใกล้ผมก็ปิดนะครับ ป้องกันนะครับลูกนี้ เกี่ยวไม่ขึ้นนะเข้าหน้าซ้ายนะครับสำหรับทางด้านน้องยาวนะครับ มีเหลี่ยมใสไหมโอ้โหนะไม่รู้ว่าจะเอาเหลี่ยมไหนมาใส่นะครับต้องจีบกันเองนะครับเหลี่ยมใสๆนะครับ บางทีก็ไม่แน่นอนเหมือนกันนะบอกว่าใสๆนะบางทีก็พลิกแพ้เหมือนกันนะครับ โอ้ดูนะฮะยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจนะสำหรับทางเจ้าถิ่นนะครับ อาท่าเรือเตะยังครับ อาท่าเรือกลับไปแล้วนะครับ ไม่น่าจะได้เตะในวันนี้นะเพราะว่ามาเน่สภาพฝนฟ้าอากาศไม่เป็นใจเท่าไหร่นะครับฝนตกตอนประมาณช่วงบ่าย 3นะครับก็เลยทำการกลับไปนะครับน่าจะเป็นโอกาสหน้านัดกันใหม่นะครับ ลูกนี้แตะยอดนะสำหรับน้องๆนะครับ สุโขทัยชัดเจนฝนกำลังตกโอ้โหนะแถวสุโขทัยฝนตกนะครับน่าจะไหลไปจากทางด้านทางกรุงเทพนะไหลไปฝั่งสุโขทัยนะครับ พอตอนช่วงบ่าย 3ฝนตกอยู่แถวกรุงเทพนะครับ น้องกาวแล้วเสิร์ฟเข้าหน้าซ้ายน้องยาวยกเข้าไป ลูกนี้กระโดดถีบเรียบร้อยนะครับถีบยัดตัวทางด้านน้องๆเลยนะสำหรับน้องนุนะครับ ป๊อปเตะไปแล้วเมื่อเช้าฟุกชนะ 12-1 โอ้ 12-1 มันไม่ฟุกแล้วครับ ขาดนะครับขาดปันขี้เสลวดนะครับ ตรงนี้ยกเข้ามาเหลี่ยมตีหัว นุสวนไปได้นะสวนได้ทุกจังหวะนะยกเว้นหัวนะครับ นี่นะฮะบอกว่าเหนียวใช่ไหมนะสำหรับน้องๆโมโหแล้วนะครับเตะจมเลยนะครับ พี่ชาติเสื้อลายรุ่นใหญ่เชียร์เสียงดังผมตกใจ
ขอโทษครับแอดมิน
<laughs> อาร์ตบางบ่อกับใจเดียวกันยังครับ อาร์ตบางบ่อเตะไปยังฮะ ฮะ
เตะไปแล้วเตะไปแล้ว
อาร์ตบางบ่อกับ แพ้ใจเหรอ อาร์ตบางบ่อเตะไปแล้วนะแพ้นะครับแพ้ใจแฟด3ไปนะครับ ขอบคุณครับ ปรับมุมกล้องก่อนนะฮะเพราะว่า เมื่อยนั่งนะครับทางด้านพี่ดำบางพีนะเอาเก้าอี้มาให้นั่งนะก็ขอบคุณมากนะครับ ขอปรับมุมกล้องก่อนนะฮะขออภัยนะฮะที่ภาพอาจจะขยับหน่อยนะครับ เพราะว่าผมนั่งนะครับนั่งเก้าอี้แล้วนะครับเพราะว่ายืนน้ำเมื่อยนะครับ แต้ม นะตอนนี้ น่าจะอยู่ที่7-3นะครับมงหายนะสำหรับทางด้านน้องๆนะครับ
ไม่ต้องบอกดีกว่า เทเขาไว้ โอ้ย ตรงรอบนี่หนึ่งในประเทศ
สกอร์นี่ล็อกนานเหมือนกันนะครับ7-3นะครับ เป็นฝั่งทางด้าน เจ้าสนามนะฟอเจ็ดได้เสิร์ฟนะครับ ทางด้านน้องยาวนะครับ 7-3นะครับ เสิร์ฟไปไล่เส้นไปนะน้องหน่องเปิดกาวยกเข้ามาลูกนี้เตะของมาดีนะฮะ เตะไม่แรงนะแต่ว่าทางด้านน้องนุนี่ถอยฉากยาวมานะครับ แต้ม3-7นะครับเข้าหน้าซ้ายน้องยาวยกเข้าไป ยัดตัวนะแต่ว่าเอี้ยวตัวเตะซันแบ็กเลยนะสำหรับน้องนุนะครับโอ้โหนะยังแก้ไขได้ดีนะเดี๋ยวไม่ถนัดนะแต่ว่าเตะดีนะ เทพโยมีเดียวเปล่าโอ้บัดดีพี่ เหลือเฟือพี่สาตะกร้อนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เทพโยตอนนี้นะครับ สงสัยไปฝึกฝนคัมภีร์อยู่นะครับ ยังไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับในสนามตะกร้อนะครับ เริ่มจะล็อกแล้วนะสำหรับฝั่งทางทีมงานบางโฉลงนะครับ ไม่ยอมให้แต้มขยับเลยนะเปลี่ยนฝั่งมานี่โอ้โหนะล็อกได้ดีนะครับ แต้ม3-7นะครับกาวบางโฉลงนะเสิร์ฟพลิกเน้นมาเป็นแต้มนะขยับแล้วนะครับ ไล่มาเป็น4-7นะครับนะนี่นะฮะ ช่วงต้นเกมนี่ฝั่งทางด้านน้องกาวนี่ขาไม่ยืดนะครับจังหวะเกมยกนะครับแล้วก็ จังหวะการรับลูกจะหลุดไปเยอะนะช่วงหลังๆมาแล้วนะครับไล่มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ มาเป็น5-7แล้วนะครับ โอ้นะ
ลูกเมื่อกี้ ลืมมันไปโอเคไป
เหลืออีก2แต้มทันนะครับนี่นะฮะกลางเกมมีโอกาสที่จะทันนะทางด้านบางโฉลงนะครับดูว่าฝั่งทางบางพลีนี่จะยอมให้ไล่มาตีเสมอไหมนะฮะ น่าจะคู่ขี้สูสีนะตะกร้อคู่นี้นะเป็นเวท นะไม่ดูไม่ได้เปรียบเสียเปรียบนะลงไปในหน้าเสือนี่มือไหนเหมือนกันเลยนะ แต้ม5-7แล้วนะน้องกาวนะเสิร์ฟไล่มาน้องนุเปิด น้องยาวยกเข้าไปสวยนะหันหลังให้เลยนะบอกว่าลูกอย่างนี้นะหวังผลได้นะครับ พรุ่งนี้ แกออกล่าแล้วโอ้โหนะฮะเทพโยหายดีหรือยังนะพี่เหลือเฟือก็ว่าไปนะครับ แต้ม7-5นะครับ เสิร์ฟโยงหลังไปหาน้องหน่องนะครับน้องกาวยกเข้ามา ลูกนี้แตะออกไปเองนะสำหรับทางด้านน้องหน่องนะครับ โอ้เลือกที่จะแตะหยอดนะครับถ้าเลือกเล่นลูกหนักเข้าว่านี่ก็มีโอกาสที่จะจมนะครับ ขยับหนีแล้วนะสำหรับฝั่งทางด้านเจ้าสนามนะครับ8-5นะครับ พลาดไปเองนะจังหวะการทำนะครับ น้องกาวโยงเข้ามาลูกห่างเตะมาติดเกี่ยวน้องยาว ยกเข้าไปน้องโลทำได้ไหมลูกนี้เตะหายนะเป็นแต้มนะครับโอ้โหนะขยับหนีออกไปนะครับ เป็น9-5แล้วนะครับ เสมอโนอุดรแชร์แล้วครับขอบคุณนะครับที่แชร์ให้นะฮะ โอ้เทพโยมาแล้วนะฮะเทพโยเข้ามาส่องนะครับ ผมไม่เห็นนะครับเทพโยเข้ามาดูไลฟ์สดก็ยินดีต้อนรับนะฮะ เตะมาติดเกี่ยวน้องนุต้องลากเล่นเองนะจังหวะนี้ยกเข้าไปทีบเรียบร้อยเป็นแต้มโอ้อย่ามาบังหน้ากล้อง โอ้นะฮะเกี่ยวได้ทำได้นะน้องนุนี่ก็ถนัดเดี่ยวเหมือนกันนะฮะรับได้นี่เกี่ยว ลูกทำนี่ก็ถือว่ามีความละเอียดนะครับ จังหวะเกี่ยวได้ โอ้นะกองเชียร์นะมั่วหน้ากล้องตลอดนะทางด้านไหนผู้ชมทางบ้านเนี่ย เหม็นแล้วนะบังนะบังตลอดนะ <laughs> เอาละขึ้นหลักสิบแล้วนะฝั่งทางที่หันหลังนะครับ เจ้าสนามนะครับ เสิร์ฟไปน้องหนองเปิด กาวยกเข้ามา ลูกนี้ เกี่ยวได้แต่ว่าไปไหนนะออกข้างไปเยอะนะครับวิ่งตามไม่ทันติดท่านผู้ชมนะครับ มาเตะกินเบียร์คือเก่าน้องกาว โอ้นะก็ ถือว่าอึดอัดแล้วนะทางด้านบางโฉลงนะเพราะว่าฝั่งทางบางพลีนี่หนีออกไปนะขยับออกไปใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วนะครับ พ่อใหญ่เสื้อเหลืองมั่วหน้าดังครับไปแล้ว <laughs> ผมบอกให้แกไปอยู่ไปไหนแล้วครับ <laughs> ไปแล้วอยู่ฝั่งตรงข้ามนะโน่นนะเสื้อเหลืองอยู่ฝั่งโน้นนะ เสิร์ฟมา น้องยาวยกยัดตัว เตะซันแบ็กดีนะสำหรับน้องนุนะครับ ทีมงานแฟดกินเต็มครับ นะก็ยินดีด้วยนะครับ เสิร์ฟโยงหลังนะครับ น้องกาวโยงต่ำนะเตะของออกนะฮะโอ้โหนะฮะ ขึ้นแท่นไปแล้วนะฮะ11-5 แต้มนะครับ FC พี่ชิดผู้พันครับทีมงานแฟดกลับหมดแล้วครับครับผมก็ยินดีด้วยนะฮะทีมงานแฟด3นะครับ เม็ดเดียวนะฮะจะเกมไหมยกเข้ามาน้องๆเตะยังอยู่นะฮะไม่ยอมนะครับ โอ้นะฮะดูนะครับ จะพลิกได้ไหมนะครับบางโฉลงนะครับ จะมาเตะกินเบียร์อย่างที่ทางด้านท่านผู้ชมเม้นมาหรือเปล่านะ เข้าไปลูกนี้กระโดดทีบ นะฮะโยงหลังไปนะฮะน้องๆในตัวเตี้ยนะครับกระโดดหม่งไม่ถึงนะครับ เม็ดเดียวเกมนะครับ11-5นะครับเสิร์ฟโยงหลังไปนะน้องๆเปิดกาวยกเข้ามาลูกนี้ล้นตามไม่ถึงนะฮะลากเล่นเองลูกนี้เตะจมนะครับเตะหายนะน้องนุนะฮะ เกมเท่าไหร่นี่ เกมแล้วนะเกม12แต้มนะเกมไปนะครับ ฝั่งทางด้านเจ้าสนามเอาชนะไปได้นะก็ขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชมทาง เพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับอีกช่องทางหนึ่งในการรับชมนะเป็นช่อง YouTube นะครับช่องตะกร้อไฟเตอร์เหมือนกันนะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆลงไปจะได้เข้ามารับชมนะครับก็ขอตัดไลฟ์สดคู่นี้ไปก่อนนะสวัสดีนะครับ